ที่เราจะ
ครับ
ประกาศรางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้ค่ะ กับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
และผมก็เชื่อว่าเป็นรางวัลที่พวกเราทุกคนรอคอย โดยเฉพาะเหล่าแฟนคลับทุกๆคนนะฮะอ่าขอเสียงเหล่าแฟนคลับทุกคนหน่อยเร็ว ยังอยู่ยังอยู่
เสียงยังไม่มีตกเลยนะคะ
อ่ายังไม่ตกนะครับ ต้องบอกนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ว่ารางวัลนี้นะครับมาจากผู้ชมรายการ Nine Entertain ทั่วทั้งประเทศเลยครับคุณนัทคือเราให้ส่ง เอส เอ็ม เอส รายชื่อศิลปินดาราที่คุณได้ชื่นชอบมา และเราก็มาคัดเลือกคะแนนสูงสุดเนี่ยนะครับเก้าท่านด้วยกัน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เปิดให้โหวตในรอบที่สองเพิ่งปิดโหวตกันไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี้เองครับคุณนัท
ค่ะและที่พิเศษยิ่งไปกว่าที่ผ่านๆมานี่นะคะคือในปีนี้ค่ะอสมทนะคะก็ยังได้จับมือกับสำนักงานวิจัยชั้นนำนะคะ เอ แบค Poll ค่ะเพื่อที่จะสำรวจความนิยมนะคะด้วยการสำรวจความคิดเห็นประชาชนกว่า
ครับ
ห้าสิบสอง ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
อายุตั้งแต่ เจ็ด ขวบขึ้นไปค่ะเพราะว่าเป็นวัยที่กำลังเริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปจนถึงรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณทวด
อืม อ่า
ไล่ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็เพื่อให้ได้เสียงจากทุกเพศทุกวัยนะคะโดยการเดินไปเคาะประตูหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็สอบถามกันเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
กันสดๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะทั่วประเทศครอบคลุมทั้งทุกระดับศึกษานะคะแล้วก็เกือบทุกอาชีพเลยค่ะ
อืม นี่คือสิ่งที่พิเศษที่แตกต่างนะครับในการสำรวจแล้วก็ในการให้คะแนนนะฮะของรางวัลขวัญใจมหาชนในปีนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกนิดนึงนะครับที่คุณนัทบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือการวิจัยหรือการสำรวจของ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอ แบค Poll ในเชิงปริมาณ
ถูกต้องค่ะ
ห้าสิบกว่าล้านคนนี่ก็ถือว่าโอ้โหเยอะมาก
เยอะมากนะคะ
แต่เราจะมีการวิจัยในเชิงคุณภาพด้วยครับคืออย่างนี้ครับเวลาเราเดินไปเจอเคาะประตูบ้านถามชอบใครปลื้มใครแต่เราไม่ได้ถามหยุดเพียงแค่เท่านี้ไง
ยังไงคะ ยังไงต่อ
พอเขาตอบมาปุ๊บเราก็ถามเขาต่ออีกว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
อ่าแล้วก็ติดตามผลงานของคนคนนี้มายาวนานแค่ไหนแล้วต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนที่มีความสนใจในข่าวบันเทิงหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงมากน้อยแค่ไหนคือสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมบอกนิดนึงนะครับว่ามันก็จะทำให้การเฟ้นหาขวัญใจมหาชนเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าปีนี้เรามั่นใจได้เลยครับว่าผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้คือขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะนำคะแนนจากการโหวตผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะคะแล้วก็ เอ แบค Poll เนี่ยมารวมกันนะคะผู้ที่ได้รับคะแนนนิยมมากที่สุดนั่นแหละค่ะคือขวัญใจมหาชน
และปีนี้นะครับต้องบอกว่าน่าลุ้นมากๆครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ใช่แล้ว อะไรคะ
ผลคะแนนนี้นะครับทีมงานกระซิบมาเมื่อกี้นี้
ว่า
อันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยห่างกันคะแนนเนี่ยนะครับต่างกันเพียงแค่
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดหก เท่านั้น
โอ้
โอ้
ศูนย์จุดหกนี่น้อยมากเลยนะสูสีกันเลยถ้าจะมอบไปสองรางวัลเลยยังได้เลย
น้อยมาก ใช่ครับ โอ้ยตื่นเต้น
หรือเปล่า
ลุ้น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 
ค่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะและซึ่งผู้ที่จะมาประกาศรางวัลสุดท้ายนะคะของ Nine Entertain Awards สองพันสิบสอง นี้นะคะก็คือ นี่
ใครครับ
คนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เป็นนักแสดงสาวนะ ผู้เขย่าวงการบันเทิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ แล้วก็
ครับ
เรียกเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็เป็นอีกคนนึงที่ผันตัวจากเบื้องหลังมาสู่เบื้องหน้านะคะ กลายเป็นผู้ที่คนทั่วประเทศรู้จักเธอเป็นอย่างดีเลยค่ะ
และตอนนี้เนี่ยนะครับผมเธอก็มีรายการวาไรตี้เป็นของตัวเองด้วยทาง Modern Nine ที
ใช่แล้ว
วี
เดาได้ไหมใครเอ่ย
สิ่งที่สำคัญนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมผมอธิบายไปเรื่อยๆแล้วลองเดาดูกันนะ สาวๆหลายๆคนทั่วทั้งประเทศต่างอิจฉาเธอครับ
ใช่
เพราะว่านักแสดงนะครับผมอันดับแถวหน้าของวงการเมืองไทยเนี่ยผ่านมือเธอมาหมดแล้ว
โดยเฉพาะหนุ่มๆเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ใช่
อย่างยกตัวอย่างเช่นหลุยส์สกอต โดมปกรณ์ลำ
อุ้ย
เป้อารักษ์
ว้าว
ล่าสุดเขาบอกณเดชน์เป็นหนุนตักนุ่มๆของเธอ
ใช่แล้วค่ะแหมยอมรับขอยอมเลยนะคะสำหรับสุภาพสตรีท่านนี้นะคะไม่มีหนุ่มๆคนไหนที่จะกล้าปฏิเสธเธอเลยจริงๆนะคะขอเชิญคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์แห่งรายการตุ๊กกี้โชว์
อ่า
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงต้องหูเอาแหงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่ใหญ่น้องกิน
ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อดใจไม่ไหวค่ะ แต่งตัวสวยแต่เพลงมาต้องเต้นค่ะ ที่ยังเกาะอุ๊ย วันนี้ต้องขอประทานโทษผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่แหวกแนวจากผู้หญิงฮากลายเป็นผู้หญิงสวยค่ะ รางวัลสุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วค่ะ แม่ตุ๊กกี้ไม่มีแฟนคลับส่งค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแค่ได้มาประกาศก็ถือว่างดงามที่สุดแล้วค่ะ รางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สองพันสิบสอง สาขาขวัญใจมหาชน มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
Nine Entertain Award ชวนคุณเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตเฟ้นหาศิลปินขวัญใจมหาชน ร่วมกับผลสำรวจศิลปินยอดนิยมจาก เอ แบค Poll พิมพ์ เอ็ม หนึ่ง ณเดชน์ เอ็ม สอง คชานนทนันท์ เอ็ม สาม บอยปกรณ์ เอ็ม สี่ อ้ำพัชราภา เอ็ม ห้า เฟย์ฟางแก้ว เอ็ม หก โตโน่ภาคิน เอ็ม เจ็ด ตูมตามยุทธนา เอ็ม แปด บี้สุกฤษฎิ์ เอ็ม เก้า ยาย่าอุรัสยา ร่วมเฟ้นหาศิลปินขวัญใจมหาชนโดยกลุ่มปตท
เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ ดิฉันหมดไปหลายแสนเหมือนกันค่ะ ผลการตัดสินรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สองพันสิบสอง สาขาขวัญใจมหาชนได้แก่ เป็นไปตามคาดหมายค่ะ เอ็ม แปด บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วค่ะ
ฟรีแม่ฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรีฟรี
ขอแสดงความยินดีกับน้องบี้ด้วยนะคะ
ฟรีฟรีอยากมีฉันดูไหม ฟรีแม่ฟรีแม่มาเกี่ยวแขนไปพร้อมหยุดใจไว้ถ้าคนไหนเข้าตา มารักได้เลยไม่คิดตังค์ จะไม่ไปไหน จะไม่เจ้าชู้เลยฉันรับรองใช่ไหมจับจองมาเป็นเจ้าของจิตใจช่วงนาทีทองบอกรักกันตอนนี้เลยแถมเบอร์ฉันไป ไม่ค่อยให้ใครด้วยนะอยู่คนเดียวมันเกิดเหงาใจเหงาใจอยากหาใครมาคุมมากกว่า ว่าเกินไปจะอยากมีภาระอยากขาดอิสระอีกสักที มีใครสนใจหรือเปล่าฟรีนะฟรีนะกับแฟนไม่มียกใจให้ฟรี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 อยากมีฉันดูไหม ฟรีนะ
ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Nine Entertain Awards นะครับที่มอบรางวัล อันยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับถึงตอนนี้ก็ สี่ปีแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับผู้มีพระคุณของผมนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของผมนะครับที่ เลี้ยงดูแล้วก็สั่งสอนนะครับบ่มกันมาถึง จนถึงผมอายุ ยี่สิบหก ปีจนจนมีวันนี้นะครับขอบคุณครอบครัวผมด้วยครับ แล้วก็ ผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งนะครับที่ ที่ผมนับถือมากแล้วก็มีความสำคัญ ไม่แพ้กับครอบครัวของผมเลยนะครับ คนนี้นี่ผม ก็มีมีข่าวเขาทั้งทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดีนะครับแล้วก็ แต่ผมก็ยังยืนหยัดนะครับด้วยความที่ จริงจังนะครับแล้วก็ จริงใจกับการทำงานแล้วก็ ขอบคุณที่เขามอบสิ่งดีๆให้กับ ผมแล้วก็ทีมงาน Exact Scenario ทุกคนขอเสียงครับพี่บอยทุกคนเกียรติครับ แล้วก็ ผู้มีพระคุณ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากที่ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ กลุ่มนี้เนี่ยเขา เสียสละนะครับ ทั้งเวลาแล้วก็ แรงกายแรงใจนะฮะแล้วก็ เรื่องของเรื่องของเงินด้วยนะฮะในหลาย ๆ อย่างเลยแล้วก็ ผมมาถึงทุกวันนี้ผมบอกว่าผม ผมขาดเขาไม่ได้นะครับขอบคุณแฟนคลับของผมทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะครับขอบคุณขอบคุณทุก ๆ เสียงโหวตขอบคุณที่ ยังเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ยังยังไว้วางใจกันอยู่นะครับผมสัญญาว่า จะทำผลงานให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับให้สมกับที่ที่ ได้รางวัลนี้มาแล้วก็อ๋อเกือบเกือบลืมนะครับขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทั้งทีมแกรมมี่แล้วก็ Exact Zero ทุกๆคนเลยนะครับที่ที่เราเราร่วมสร้างเราเราร่วมทำกันมา หกปีนะครับขอบขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณครับ
บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับขวัญใจมหาชนของเราประจำปีนี้อีกหนึ่งปีครับ
ใช่ค่ะ ดาวแดงมาแล้วสี่ปีเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริง ๆเลย
นี่เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าปีหน้าจะได้อีกหรือเปล่าถ้าปีหน้าได้อีกเนี่ยฉลองครบรอบนะฮะการรับรางวัลนายเอนเตอร์เทนขวัญใจมหาชนห้าปีเลยนะ
ดาวแดงจะได้อีกหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับเห็นบอกว่ามีแฟนคลับจากต่างชาติมาด้วยนะครับผมมาจากต่างประเทศเลยนะฮะสุดยอดเลยแฟนคลับนะฮะอ่าขอเสียงดังๆนะครับผมปรบมือกับแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะทุกเสียงนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
ยอดเยี่ยมเลย
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
เอาละครับลำดับต่อไปนะครับผมเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว